สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมบายหจกยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะ วันนี้นะคะแอดมินขออนุญาตทุกท่านนะคะ มาพบกับบ้านหลังนี้นะคะ ในสไตล์โมเดิร์นหลังนี้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนะคะ แบ่งออกเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียงด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นอยู่ แล้วก็จะมี ในส่วนของห้องน้ำอีก อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้ช่างติดตั้งแล้วเรียบร้อย ตั้งระดับบ้านยึดติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยกำลังเก็บในส่วนของงานสีอยู่นะคะ ตอนนี้เหลือรายละเอียดในส่วนของงานสีนะคะ ตัวกว้างหน้าบ้านนะคะ วัดจากเสาถึงเสานะคะ จะอยู่ที่ หก เมตรนะคะ หน้าด้านหน้าลึกของตัวบ้านนะคะ จะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของระเบียงนะคะ ฝั่งนี้จะ สาม เมตร คูณ สอง เมตรนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ที่ไซส์เมตรหกสิบห้าคูณเมตรหกสิบห้า นะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ไซส์เมตรหกสิบห้าคูณเมตรหกสิบห้าจะอยู่ด้านหลัง นะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าชมภายนอกกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปชมภายใน ระบบไฟก็เราจ้ำ ชั่วคราวนะคะ ใช้ต่อชั่วคราวเพื่อที่จะเทสไฟให้กับลูกค้านะคะ ปิดนกกันนกมีให้นะคะ ทุกชิ้นงานนะคะ กันนกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็กันให้เรียบร้อยนะคะ ปิดนกกันนกให้ด้วยนะคะ หลังคาเมทัลชีทบุฉนวนกันความร้อน ห้า มิลทั้งหมดทั้งหลังเลยนะคะ ทุกชิ้นงานของยิ่งรวยเนี่ยใส่ อ่า พี ยู อ่า ใส่ฉนวนกันความร้อน พี อี ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็น พี อี ห้า มิลนะคะ หลังคาเป็นจิงโจ้เหล็กใบบูสโคปนะคะ ที่ใช้ให้กับลูกค้านะคะ ตัวสีเป็นดูลักอินสปายนะคะ หลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวล้วนนะคะ สวยสะอาดสว่างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสีภายนอกจะเป็นเกรดดูลักอินสปายนะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดได้ทั้งหลังเกรด เกรดสีฟิล์มสีจะเป็นตัวดีนะคะ ตัวแน่นๆเลยนะคะ ฟิล์มสีแน่นมากนะคะ ตัวระเบียงนะคะ ระเบียงจะอยู่ที่ไซส์สองคูณสามนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวฝ้าเรียบร้อยมากเลยนะคะ ในส่วนของงานเหล็ก เดี๋ยวเราไปชมงานเหล็กใกล้ๆกันหน่อยนะคะ งานเหล็กก็จะเหลือในส่วนของสีนะคะ แต่อันนี้เราให้ดูงานเหล็กที่ โรงงานยิ่งรวยยิ่งเจริญจัดสรรให้กับลูกค้านะคะ เข้ามุมเข้าฉากองศางานเชื่อมสวยงามมากๆเลยนะคะ โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยนะคะ โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ระบบงานเชื่อมเป็น ซี โอ ทู นะคะ เป็นเชื่อมเย็น ใช้ตัวควบคุมความเย็นในการเชื่อมนะคะ แข็งแรงกว่าเชื่อมไฟฟ้า สามสิบ เท่าเลยนะคะ แอดมินศึกษามาแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ ก็จะเหลือสีนะคะ เดี๋ยวจะเก็บสีให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวที่ยึดติดตั้ง ตัวนี้ตั้งระดับเรียบร้อย ยึดติดตั้งพุก ยึดติดตั้งพุกเพจเหล็กให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็จะเหลือเก็บสีค่ะ ตัวระเบียงด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นไม้เทียม ไม้เทียมเนี่ย ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกระเบื้องได้นะคะ แนะนำก็ขออนุญาตแนะนำเป็นหยาบนะคะ เพราะว่าจะ โดนแดดโดนฝน โดนฝนเนี่ย มันจะได้ไม่ลื่นนะคะ ถ้าเราใช้กระเบื้องหยาบนะคะ ภายนอก สวยงามมากๆเลยนะคะ กระจกอลูมิเนียมตัวหนาอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอ่ะล็อกนะคะ ล็อก <laughs> กันตกยกบานมีให้เจาะรูระบายอากาศให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหนานะคะ เดี๋ยวไอ้มีเลื่อนให้ทุกท่านชมนะคะ เป็นการตัดงานหลังต่อหลังที่โรงงานยิ่งรวยยิ่งเจริญเนี่ย ตัดหลังต่อหลังให้กับลูกค้าและก็เป็นผู้ผลิตเองด้วยนะคะ รับติดตั้งนะคะ ติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวไอ้มีนพาไปชมภายในกันนะคะ ตัวนี้เหลือเก็บสีเนาะ โอเค นี่นะคะ กันกระแทกมีให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ประตูรางเลื่อนจะเป็น อ่า เนี่ยค่ะ นี่ เลื่อนง่ายๆสะดวกแบบนี้เลยนะคะ งานมาตรฐานมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ตัดหลังต่อหลังและช่างเป็นผู้ชำนาญการเนี่ยเขาจะตัด ตัดบานเนี่ยกรอบบานกรอบกระจกเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดี นะคะ พอดีเลย แล้วก็การลดลูกล้อเนี่ยจะจะพอดีอะค่ะ จะไม่ฟิตเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะคะ ตัวเมื่อกี้เป็น นี่ ตัวจับล็อกนะคะ เราใช้เป็นของฮัสซ่านะคะ ยี่ห้ออย่างดีเลยเป็นตัวใหญ่นะคะ กระจกเป็นอาซาฮีนะคะ ลูกค้ายี่ห้อมาตรฐานเลยนะคะ โรงงานที่เราที่เราใช้ให้เป็นมอกนะคะ ลูกค้าเห็นตามไหมคะในกระจก ตัวนี้จะเป็นมอกอาซาฮีนะคะ อันดับหนึ่งแล้วค่ะของประเทศเนี่ยต้องเป็นตัวนี้นะคะ กระจกตัดแสงได้ดีด้วยนะคะ ยี่ห้ออย่างดีกระจกไม่กรอบนะคะ ตัวนี้สามารถเลื่อนใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบที่แอดมินพาดูเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องห้องแรกที่เราเจอนะคะ จะเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถง ขนาดจะอยู่ที่สามคูณสามนะคะบล็อกนี้ห้องโถง ถัดไปจะเป็นห้องน้ำเมตรหกสิบห้าคูณเมตรหกสิบห้า ถัดไปห้องนี้นะคะ ซ้ายมือจะเป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวไปชมห้องนอนกันนะคะ ตอนนี้ไฟเนี่ยติดทุกจุดนะคะ แล้วก็ปลั๊กเนี่ยเราก็ใช้ไปด้วยเลยนะคะ ในงาน ในงานวันนี้เราก็ใช้ อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวเรารวบม่านให้ลูกค้า พอดีเมื่อกี้ ไม่ได้จัดรอนไว้นะคะ ผ้าม่านเนี่ยตัวนี้เนี่ย ให้รอนเยอะแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แต่พอดีเมื่อกี้ไม่ได้จัดรอนไว้ให้นะคะจัดรอนก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ่วงโซ่ทุกผืนนะคะ ผ้าม่านถ่วงโซ่ทุกผืน แล้วก็เราตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อ สั่งจองบ้านน็อกดาวน์กับเราในตอนนี้นะคะ เราแถมฟรีผ้าม่านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แถมฟรีเป็นวอลเปเปอร์ตัวนี้ด้วยนะคะ เกรดพรีเมียมด้วยนะคะ ตัววอลเปเปอร์เนี่ยจะเป็นเกรดเช็ดทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นเกรด พี วี ซี เกรดเดียวกับร้านผ้าม่านเลยค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยเรารับติดตั้งด้วยนะคะ ตัวผ้าม่านเราก็รับติดตั้งด้วยนะคะ เราก็เลยสามารถมาแถมให้กับลูกค้าได้นะคะ จองตอนนี้แถมผ้าม่านแล้วก็วอลเปเปอร์นะคะ นี่จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ประตูที่ใช้ตัวนี้จะเป็นประตูสวิงนะคะ บางหลังก็จะเอากั้นกลางเนี่ยเป็นกระจก กั้นกลางเป็นกระจกก็อ่าก็จะไว้ใช้เวลาที่แบบอยากเปิดห้องโล่ง แต่ตัวนี้ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวถ้าเป็นห้องนอนนะคะ กั้นกระจกที่เป็นกระจกลวดเดียวอะค่ะ หลังนั้นก็จะได้ความเป็นส่วนตัว แต่ว่าถ้าเอ่อหลังนั้นก็จะได้ความโล่ง แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นเป็นทึบแบบนี้นะคะ ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวเลยนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ ตัว บานสวิงนะคะ อ๋อว่าเราเมื่อกี้ติดอะไร <laughs> เดี๋ยว ตัวบานสวิงนะคะ ตัวนี้ นี่ล็อกเนี่ยล็อกใช้ได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เป็นโช้คอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ที่เราใช้โช้คให้กับลูกค้าอาจะเป็น Diamond นะคะ Diamond นี่เกรดพรีเมียมเช่นกันนะคะ สุดๆเลยนะคะ คุณภาพดีมากๆเลย นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมห้องน้ำนะคะ อันนี้ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องนอน พอเราเดินออกจากห้องนอนก็จะเจอห้องโถง ซ้ายมือเจอห้องน้ำ ด้านขวาก็จะเป็นระเบียงที่หนูขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยว ไปชมห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำนะคะ จะ ปูกระเบื้องให้ลูกค้าสุดผนังแบบนี้เลยนะคะ สุดผนังสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ บัวบนมีให้เรียบร้อยนะคะ เป็นบัว ยู พี วี ซี เกรด A นะคะ สุขภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ จะเป็น คอตโต้นะคะ หลังนี้เป็นคอตโต้ เป็นน้ำสองระบบด้วยนะคะ เป็นสองระบบเลือกประหยัดน้ำได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของสต็อปวาล์วนะคะ สายฉีดชำระอ่าแล้วก็ชุดสะดืออ่างนะคะ ชุดนี้จะเป็นทองเหลืองนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็น สามศูนย์สี่ ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวก๊อกเป็นมอกนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นคอตโต้นะคะ กระจกบานเปลือยสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระเบื้องเนี่ยลูกค้าเลือกลายเลือกสีได้ในแบบที่ชอบเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะชอบลายอื่นสีอื่นเนี่ยเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะอลูมิเนียมเนี่ยจะเป็นชุดใหญ่นะคะ ลูกค้าสังเกตดูค่ะ ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ใหญ่มากๆสิบกว่าเซนได้นะคะ ตัวกรอบเป็นบานเปิดเป็นชุดใหญ่ เจ้าแรกเจ้าเดียวของบ้านน็อคดาวน์ที่ใช้บานเปิดให้กับลูกค้านะคะ ไม่ใช่ พี วี ซี ธรรมดา ไม่ใช่ ยู พี วี ซี นะคะ เป็นตัวอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะคะ เป็นตัวอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะคะ กรอบใหญ่มากนะคะ อย่างดีอย่างหนาเลยนะคะ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใช้ตัวนี้ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้แพงแน่นอนค่ะลูกค้าบานเปิดนะคะ จะเป็นชุดใหญ่งานงานอลูมิเนียมจะเป็นตัวอย่างดีเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดหนา นะคะ ไฟหน้าห้องน้ำนะคะ นี่ที่เราใช้ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟอ่ะตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ไฟ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ พัดลมดูดอากาศนะคะ เราแยกสวิตช์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เบรกเกอร์ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเราจะซ่อนสายไว้ในกล่องนี้นะคะ เอาตัวในในในกล่องเนี่ยค่ะจะมีสายของเครื่องทำน้ำอุ่นเราเดินไว้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นคัทเอาท์เออเป็น เบรกเกอร์ของเขาเลยนะคะ ในส่วนของเบรกเกอร์แอร์เราก็มีให้นะคะเบรกเกอร์แอร์นี้ก็จะอยู่ ก็จะอยู่ในห้องนอนนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาไว้ ในห้องไหนไว้จุดไหนนะคะ ในจุดในจุดของแอร์หรือว่าทีวีแบบหลังเนี้ยตรงนี้จะเป็นห้องโถงก็จะให้จุดทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนู้นเป็นตู้ควบคุมไฟนะคะ แบ่งลูกเรียบร้อยนะคะ รับประกันโครงสร้างสิบปีค่ะแม่ แล้วก็รั่วซึมหนึ่งปีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ระบบไฟเรียบร้อยค่ะ อันนี้เราเช็คแล้วเรียบร้อยอ่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นปลั๊กปลั๊กปลั๊กที่เราใช้ตัวปลั๊กนะคะจะเป็นปลั๊กกาวนะคะ แล้วก็จะเป็นช้างนะคะ ที่เราใช้ ให้กับลูกค้าจะเป็นช้าง บัวจะเป็นบัว ยู พี วี ซี เกรด A เคลือบสีอบสีจากโรงงานเลยโดยตรงด้วยนะคะ ตัวนี้ เป็นเกรด A เลยนะคะ เก็บกาวยิงเก็บกาวแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆนะคะ วันนี้นะคะแอดมินขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ท่านไหนสงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมทักแชทได้เลยนะคะ ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ หรือเร่งด่วนโทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด สอง เก้า สอง เก้า สอง โทรเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับบ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยยิ่งเจริญจัดสรรสินค้าดีๆมาให้กับลูกค้าบ้านดีๆให้กับลูกค้ากันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ